เชิญจ้าส้มตำไก่ย่างค่ะ อาหารของเรามีหลายรายการหลายราคาหลายอย่างนะคะรบกวนลูกค้าดูเมนูและราคาก่อนสั่งให้ชัด
ให้รวมกัน
ครับผม น้ำจิ้มทางร้านเรานี่คือจะมีกี่อย่างนะครับ
จะเป็นอย่างเดียวน้ำจิ้ม
จะเป็นอย่างเดียวนะ
ใช่
เป็นน้ำจิ้มอะไรนะครับตอนนี้
เป็นน้ำจิ้มแจ่ว
เป็นน้ำจิ้มแจ่วเลยนะครับ
จิ้มไก่ย่างได้จิ้มหมูย่างได้ได้
ครับผมนี่เลย
ค่ะส้มตำไก่ย่างค่ะนี่หนึ่งร้อยบาทค่ะ
อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ ทุกคนนะครับ
ค่ะซื้อแล้วโต๊ะนั่งกันได้เลยจ้า
ครับผมสวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน เจ๊เปียตำนมระเบิดนะฮะ ไก่ย่างแม่ไหมบางตาลนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เจ๊เปียตำส้มตำกันนะครับ แล้วก็ยำนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ๊เปียตำนมระเบิดนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมนี่เลยนะครับ เจ๊เปียตำนมระเบิดเพชรบุรีนะครับผม
แซ่บตัวแม่เพชรบุรีจ้ะ
ครับผมตอนนี้กำลังตำอะไรครับตอนนี้
ลูกค้ากำลังมาเรื่อยๆจ้า
ครับผมนี่นะครับเป็นส้มตำนะครับผม อันนี้เป็นตำ
นี่ตำหอยแครง
ตำหอยแครงนะฮะ
หอยแครงบวกแซลมอน
หอยแครงบวกแซลมอนนะฮะ
ค่ะ เชิญจ้าส้มตำไก่ย่างค่ะ อาหารของเรามีหลายรายการหลายราคาหลายอย่างนะคะรบกวนลูกค้าดูเมนูและราคาก่อนสั่งให้ชัดเจนนะคะ รายการอาหารเผ็ดน้อยเผ็ดกลางหรือเผ็ดมาก ใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่ปลาร้าลูกค้าต้องแจ้งแม่ค้ามาทุกรายการนะคะ ของดีทางร้านของเราคือไก่ย่างเลยจ้า
อ๋อตัวนี้เป็นหมูสามชั้นนะครับที่ย่างนะครับเป็นสูตรหมักทางร้านนะครับ แล้วก็ ที่เด็ดทางร้านก็จะเป็นไก่ย่างบางตาลนะครับสูตรเฉพาะนะครับ ตัวนี้จะขายเป็นน่องเท่าไหร่ครับไม้เท่าไหร่เอ่ย
นี่ไม้ไม้จะสิบสามไม้สองร้อยถ้าเป็นจานอย่างเงี้ยร้อยยี่สิบบาท
ครับผม
ก็สองไม้รวมกัน
ครับผม
ใช่
น้ำจิ้มทางร้านเรานี่คือจะมีกี่อย่างนะครับ
จะเป็นอย่างเดียวน้ำจิ้มอย่างเดียวเลยใช่
จะเป็นอย่างเดียวนะ เป็นน้ำจิ้มอะไรนะครับตัวนี้
เป็นน้ำจิ้มแจ่ว
เป็นน้ำจิ้มแจ่วเลยนะครับ
จิ้มจิ้มไก่ย่างได้จิ้มหมูย่างได้ได้หมดเลย
ครับผมนี่เลยนะครับ
สั่งทานโต๊ะสิบแปดพี่มด อาหารโต๊ะสิบแปดครบพี่มดเสิร์ฟได้อาหารโต๊ะสิบแปดครบ หมูย่างตามหนึ่งหมูย่างตามมาหนึ่ง หมูย่างตามมาหนึ่ง
อันนี้เป็นลาบหมูนะครับผม
ลาบหมูก็ซับหมูเผ็ดร้อน
อันนี้เป็นต้มแซ่บหมูเผ็ดน้อยนะครับ เป็นวัตถุดิบทางร้านเขานะครับผม ร้านนี้ใช้มะนาวสดเลยนะครับ บีบกันสดๆนะครับ
ครบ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 นี้เลย ใส่อันนั้นใส่เลยครบเรียบร้อยหนึ่ง
ขออนุญาตนะคะ
เอ้ยไม่ใช่บินบินบินตัวบินตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกอ๋ออยู่นี่
อ๋อ อยู่อยู่ที่พี่นี่ เพิ่มตำอะไรนะ
ปูปลาร้ากับข้าวเหนียว
ที่ร้านเจ๊เปียจะมีทั้งตำไทยแล้วก็ตำลาวนะครับปลาร้าไม่ปลาร้านะครับผมสั่งได้นะครับจะมีสองโค้กนะครับผมแยกโค้กให้ชัดเจนนะ อันนี้โค้กนี้น่าจะเป็นตำไทยนะครับ
ตำข้าวโพดตำไทยใช่ข้าวโพดไม่ล้า
ตำข้าวโพดนะครับ
กุ้งลวกมาทานจ้ะ ข้าวโพดมา ไข่เค็ม
เรียกว่าข้าวไก่กำลังจะย่าง
ไข่เค็มหนึ่ง โต๊ะหนึ่งไก่ย่างหมูย่างได้ยัง
เก้าสองอ่ะนะ
เออโต๊ะสอง มีตำข้าวโพดกุ้งลวกไข่เค็ม
โต๊ะนี้แล้วใช่ไหม
ของเด็กไม่พริก
ของเด็กไม่พริกนะครับ
ลาบทะเล วุ้นเส้นรวมมิตร
ลาบทะเลวุ้นเส้นรวมมิตร
ยำหอยแครง ไหลบัว
หอยแครง
ไหลบัว
ไหลบัวนะครับ
ตัวยี่สิบห้าเสิร์ฟค่ะข้าวเหนียวสองขนมจีนหนึ่ง เหลือไก่ย่างและหมูย่างตัวยี่สิบห้าอาหารโต๊ะยี่สิบห้าเสิร์ฟ ข้าวเหนียวสองห่อโต๊ะแปดค่ะข้าวเหนียวสองห่อโต๊ะแปด
นี่เลยนะครับทุกคนนะครับเป็นไก่ย่างสูตรไก่ย่างแม่ไหมบางตาลนะครับตัวที่กำลังทำอยู่นี่คือเป็นอะไรครับที่เอา
ครับผมเป็นเครื่องครับผมเครื่อง
เป็นเครื่องนะฮะ ตัวนี้เป็นส่วนไหนของไก่ครับ
เนื้อ อันนี้เนื้อเนื้อหน้าอกครับ
เนื้อหน้าอกนะครับ ครั้งหนึ่งนี่คือใช้เวลาย่างนานไหมครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ
อันนี้ก็เลยไม่รู้
ครับผม อ๋อนี่คือย่างทีละสองเตาเลยนะครับ
ย่างช่วยกันมันจะได้
ครับผม
ทันทันเขา
ครับผมนี่นะฮะ
เพราะเวลาเขากินที่ร้านเสร็จบางทีเขาซื้อกลับด้วย
ซื้อกลับด้วยนะครับ
ใช่ แต่เขากินที่โต๊ะอย่างนี้เขาก็ซื้อไปฝากคนที่บ้านด้วยบางที
โอเคเลยนะครับ
ค่ะเจ๊เปียตำนมระเบิดนะคะแซ่บตัวแม่เพชรบุรีนะคะ หน้าโรงเรียนเบญจมาจังหวัดเพชรบุรีนะคะฝากกันด้วยนะคะมีส้มตำมียำมีไก่ย่างมีหมูย่างค่ะ แซ่บๆเลยค่ะรับประกันความอร่อยนะคะเผ็ดได้บอกได้เลยจ้า
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้
ขอบคุณนะคะ
ก็ขอบคุณเจ๊เปียด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะฮะร้านเจ๊เปียตำนมระเบิดนะครับสวัสดีครับผม
กระทืบไลค์รัวๆกันเลยจ้า